มาดูร้านแข่งค่ะ
ว่ายน้ำครูหนุ่มและลูกที่6ปิติพัฒน์จากยูต้าคิดสวิม
แทนบอกครับแทนบอกครับ ตอนนี้คู่แข่งมีตัวบึกบึก เตรียมแล้วค่ะ
Take your mark.
ต่อไปเป็นการแข่งในฮีทที่ 4 นะครับ ในลูกที่ 1 ชัยชนะจากดาราสมุทรภูเก็ตลูกที่ 2 มัชยานนท์จากสายนาทีลูกที่ 3 ชอนจากรักว่ายน้ำพัทยาลูกที่ 4 พีรวิทย์จากวิสุทธารมลูกที่ 5 ปวินวัฒน์จากสมุทรสาครและลูกที่ 6 จินภพจาก NTN Swimming
ลงครับลงลง
เกินมาแล้วแข่งกันเชียงนะคะ
Take your mark.
ต่อไปเป็นการแข่งในฮีทที่ 5
รอยายมาแข่งว่ายน้ำเหนื่อยไหม
Take your mark.
ต่อไปเป็นการแข่งในฮีทที่ 4 นะครับ ในลูกที่ 1 ชัยชนะจากดาราสมุทรภูเก็ตลูกที่ 2 มัชยานนท์จากสายนาทีลูกที่ 3 ชอนจากรักว่ายน้ำพัทยาลูกที่ 4 พีรวิทย์จากวิสุทธารมลูกที่ 5 ปวินวัฒน์จากสมุทรสาครและลูกที่ 6 จินภพจาก NTN Swimming
ลงครับลงลง
นะครับ ลูกที่ 1 ชอนจากรักว่ายน้ำพัทยาลูกที่ 2 แทนคุณจากชมรมว่ายน้ำครูหนุ่มลูกที่ 3 กรวิทย์จากบางพลีพัฒนาศึกษาลัยลูกที่ 4 จิรพัฒน์จากศูนย์พัฒนาการทวีวัฒนาลูกที่ 5 ปอกวีนวัฒน์จากสมุทรสาครสวิมมิ่งและลูกที่ 6 พุทธิพัฒน์จากอัสสัมชัญประสานบัณฑิต
Take your mark.
ต่อไปเป็นฮีทที่ 4 นะครับ ในลูกที่ 1 ปิติพัฒน์จากออนต้าคิดสวิมลูกที่ 2 นภัสจากสายนาทีลูกที่ 3 นิรมิตจากอิสระลูกที่ 4 พบณนินจากพิมอนเฮาส์แย้มสะอาดลาดพร้าวลูกที่ 5 นะธนวัฒน์จากศูนย์พัฒนาการทวีวัฒนาและลูกที่ 6 พีรวิทย์จาก วิสุทธารม
Take your mark.
มาแล้ว แทนนำไว้ ดีตาย ดีตาย โอ้คุณติดคุณติด
รายการที่192ชุดที่5ลูกที่1ภูเนตรวิสุทธารมลูกที่2ทิติพัฒน์บางทีพัฒนาศึกษาลัย ลูกที่3วุฒิพัฒน์อัสสัมชัญภาษาอังกฤษลูกที่4พีรสุดสายนาทีลูกที่5ธนวัฒน์ศูนย์นันทนาการทวีวัฒนาและลูกที่6กิติพัฒน์อัลตร้าคิดสวิม
แทนมันยังว่าเอียง
Take your mark.
รายการที่172ชุดที่6ลูกที่1นภัสสายนาทีลูกที่2วีรพัฒน์ชูสวิมคลับลูกที่3พิชยุทธชูสวิมคลับลูกที่4อาจิรวิทย์กรุงเทพคริสเตียนลูกที่5ธนภูมิสายนาทีและลูกที่6สอนรักว่ายน้ำพัทยา
อ๋อลูกสามมาอยู่บนโน้น มาแล้วค่ะแทนคน
Take your marks.
โอ้กลับเลยด้วย กลับเลยไม่กลับเลย อะไร
รายการที่212ชุดที่4ลูกที่1ธนภูมิสายนาทีลูกที่2วุฒิพัฒน์อัสสัมชัญภาษาอังกฤษ ลูกที่3เดวิดหนองปลือสวิมมิ่งลูกที่4พจน์พนินบีคอนเฮาแย้มสาดลาดพร้าวลูกที่5จินพจน์ MTN สวิมมิ่งและลูกที่6ปวีณวัฒน์สมุทรสาครสวิมมิ่ง
Take your mark.
เสียงเชียร์มาครับเสียงเชียร์มา บึดจับบึดบึดจับบึดบึดจับบึด
ฮึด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  เอาละสิหายใจลดต้นคอแล้วหายใจลดต้นคอแล้วที่สามจะเป็นใคร สุดยอด สรุปก็คือ มีแต่หนึ่ง
CA Swim ขอไปครับลูกสามลูกสี่ทีม MTN Swimming
Take your mark.
ปล่อยตัวไปแล้วนะครับปล่อยตัวไปแล้วเสียงเชียร์หายไปไหนแล้วพี่น้องครับเสียงเชียร์หายไปไหน หมดแรงแล้ว
230นั่งประจำรุ่นเลยนั่งประจำรุ่นเลย